สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ไปใช้งานลองดูมิตซูคันนี้ของเกดได้เลยสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัวมิตซูบิชิ MIRAGE ค่ะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ มาในรุ่นส่งของตัวปี สองพันสิบแปด กันเลยค่ะผ่อนเพียงแค่ประมาณ สามพัน ไปปลาย สี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญาณได้ตัวอีโคคาร์สุดประหยัดไปใช้งานค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง Line at Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พี่พี่ขามาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว detail กันดีกว่า แล้วก็ทรวดทรงนะคะ ดีไซน์การตกแต่งคันนี้บอกเลยว่าว่าปี สองพันสิบแปด น่าใช้งานมาก ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ พี่พี่ขาสวยใสเลย รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ รับประกันประวัติรถยนต์ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีมช่างของเกตนะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยคือเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย คานด้านหน้านะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดค่ะ ระบบเบรกรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นตัวเบรกแบบ เอ บี เอส แล้วเรียบร้อยค่ะน็อตฝากระโปรงไม่มีการไขนะคะพวกสติกเกอร์มอกทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ครบจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะไปลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์กันบ้าง คันนี้นะคะ ลูกค้าสีเสมอสวยแบบรอบคันเลย ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนนะคะ หรือว่ารอยลักยิ้มแต่อย่างใด และในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้มีการลงล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะคะ หน้าปัดเงาแบบนี้ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่มีคดไม่มีดุ้งนะคะ ไม่มีขี้เกลือใดๆเลย แล้วก็ในส่วนตัวภายในนะคะเบาะแถวสองเนี่ยสามารถพับได้นะ แผงข้างประตูตกแต่งเป็นตัวสีดำคาดกับตัว piano black แบบนี้ค่ะล้อด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขนะคะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานกันทั้งหมดค่ะ ภายในสวยหัวน็อตไม่ขยับใดๆค่ะคันนี้นะคะพี่ๆขาภายในจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กที่มีมาให้แบบคู่หน้าค่ะสำหรับตัวจอนะคะได้เป็นตัวจอมิตซูเดิมจากโรงงานค่ะ เป็นตัวระบบสัมผัสนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีพอร์ตให้เรียบร้อยนะคะพี่ขาเกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ค่ะพวงมาลัยของเขาคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้านะคะ ตัวปุ่มตรงนี้เนี่ยสามารถควบคุมในส่วนตัวเครื่องเล่นได้ค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ราคาหน้าป้าย สองหนึ่งเก้า วันนี้ไม่ต้องเอาไป วันนี้ใครอยากได้ MIRAGE คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เอาไปเลยในราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง Line at Official ค่ะจะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะไปลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันก่อนบ้างดีกว่าสำหรับตัวด้านหลังนะคะ รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นตัวรุ่นแฮชแบ็กแบบ ห้า ประตูนะคะ กระจกด้านหลังเป็นตัวกระจกเดิมจากโรงงานนะ เป็นกระจกแบบไร้ฝ้าด้วย ไฟท้ายต่างๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดใดๆเช่นเดียวกัน ตัวฉากกั้นท้ายนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยค่ะ หัวน็อตท้ายนะคะ ไม่มีการไขรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนตัวประวัติรถยนต์เลขเครื่องเลขถังเลขไมล์ต่างๆนะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนตัวฝั่งขวามือของตัวรถค่ะ มีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะ และขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะ ซีลซ่อนด้านข้างประตูไม่มีการไขนะคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตู ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับมุมมองนะคะ เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็มีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะใครอยากได้อีโคคาร์ห้าประตูในงบราคาประหยัดค่ะ จากราคาหน้าป้าย สองหนึ่งเก้า เอาไปแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็จากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ